One, two, three, four.
ครับสวัสดีครับอยู่ผม Dewdugdui นะครับ ทัวร์นี้นะครับพามา เขาเรียกอะไรแบบ
กูต้องสวัสดีไหม
ไม่ต้องพี่ไม่ต้องเลยพามานะครับพบกับกูรูเพราะว่า
กูรู้อีกแล้ว
กับคอนเทนต์วันนี้ก็คือว่าอุปสรรคสำหรับ breeder มือใหม่ ในการจะแบบเป็น breeder เนี่ยจะเจออะไรบ้าง เพราะว่าแบบว่า breeder กำลังเกิดขึ้นมาเยอะในปีที่แล้วกับปีนี้
ไม่ให้เต็มตัวเลย
ไม่ต้องเตรียมนี่คือความจริง real ๆที่ทุกคนจะได้รู้จากผู้มีประสบการณ์มากกว่า10 ปีในวงการงูบอลนี่ คนรักเป็นล้าน
คนเกลียด
เป็นไง ไม่มีเลย
เอ้ย
มีแต่คนชื่นชอบ inbox มาถามเขาตลอดแต่ถามพี่ปื้มดีกว่าเพราะว่า บางทีอุปสรรคกับ breeder บางคนเขาไม่รู้ว่าเขามีแต่มุมที่แบบว่าออกมาในประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยแต่บางมุมอาจจะมีว่า แบบที่มันเป็นอุปสรรคก่อนที่จะออกมาเป็นไข่ ออกเป็นตัวงูแล้วมาขายเนี่ยมันมีอะไรบ้างแต่ผมก็ list คร่าวๆมาแล้วแหละ
อ่ะ
อย่างแรกเลยอยากถามมาแบบก็คือว่า หมายถึงคนเก็บมาเนี่ยที่ผมเจอ แบบงูแบบว่าไม่รู้ผสมยังไงไม่รู้จับคู่ยังไงเงี้ยพี่มีแบบความคิดแนะนำไงบ้างพี่
เออถ้าเอาจริงนะถ้าเริ่มได้คือเราต้องวางแผนตั้งแต่เลือกซื้อ
ถ้าสมมติแบบ
อ่ะไม่
แผนมันไม่มีแต่แรกเลยพี่ว่าแบบเขาชอบแบบว่าตัวนี้เห็นชอบแล้วชอบแล้วรักเลยอะไรเงี้ย
อ่ะ ถ้า
ในกรณีนั้นนะ
ถ้าเริ่มมาแบบไม่มีแผนเลยก็แนะนำว่า ลองเอาตัวผู้ที่บ้านเรามีกับตัวเมียที่บ้านเรามีใช่ไหมไป search รูปในเน็ตก่อน ว่าหน้าตาจะออกมาเป็นแบบไหน
อ่า
ถูกใจเราไหมนึกออกไหม
อืม
คือถ้าไม่ถูกใจก็ต้องลองหาลองสลับอ่ะมันก็น่าจะมีสักตัวที่ถูกใจแหละ
อ่า
นึกออกป่ะคือทำงูอย่างแรกเลยเอาที่เราชอบก่อน เพราะว่าถ้าทำแล้วเราไม่ชอบก็คนอื่นก็ไม่น่าชอบอ่ะ
อ
ง่ายืๆลอง
มแต่ สมมุติถ้าเราเขาเก็บมาคือแบบ ไม่รู้แบบไม่ได้สนใจเอาสวยมาก่อนเนี่ยแต่พอมา combo ลองแคลดูแล้วอะมันไม่ตอบโจทย์เขาเลยอะ อย่างนี้ทำไงอะ
โห
ก็ต้องไปเริ่มใหม่อย่างเงี้ยพี่
เออ ไม่ก็ต้องหา ก็ต้องหาตัวผู้มาเปลี่ยนอ่ะ
อ๋อแต่เสียเวลาไป
ปีสองปีปีหนึ่ง
แต่ก็ยังดีกว่าก็ยัง
ไม่ไม่แต่ถ้ามันอายุถึงช่วงผสมอ่ะเราก็ซื้อตัวผู้ที่มันเป็นไซส์ผสมนะช่วงนั้นก็ได้เพราะช่วงเนี้ยช่วงที่งูผสมอ่ะจะมี
อืมอ่า
คนคอยปล่อยแล้วล่ะตัวไซส์ผสมอะไรประมาณเนี้ย
แต่มันก็จะยากหน่อยพี่ใช่ไหมเพราะว่าแบบ
ก็ยากถาม
เราจะแบบตามที่มันแบบว่าตามที่เราจะ
ตามเล็บเราอ่ะใช่ยากยากแต่ก็เผื่อจังหวะดี
fix อะ อ๋อ
แต่ถ้าปีนี้ไม่ทันก็ทำไปก่อน แล้วปีหน้าก็
อืม
ค่อยค่อยเริ่มต้องเริ่มตั้งแต่แนะนำว่าเริ่มก่อนจะเข้าก่อนแบบตั้งแต่ต้นปีเลยนะ
อืม
คือแบบช่วงลูกงูออกถ้า หายิ่งไว ยิ่งไวได้เท่าไหร่ยิ่งดีเพราะว่ามันต้องใช้การปรับตัว
อ๋อ
งูพ่อแม่พันธุ์บางตัวไม่ใช่ซื้อไปปุ๊บแล้วไปทำแล้วมันจะได้เลย
อืม
บางตัวก็ไม่ผสมก็มี
อ๋อ
เพราะว่าหนึ่งต้องดูด้วยว่าเพราะต้องคิดว่า สถานที่เลี้ยงอ่ะของแต่ละบ้านอ่ะมันโตมาคนละแบบกันต้องให้มันปรับตัวระยะในการปรับตัวพอสมควรเหมือนกันครับ
อืม อืมคือง่ายคืออาจจะจับมีคู่ที่ซื้อมาแล้วอะแต่จะลองผสมไปก่อนก็ได้
ใช่
แต่ลองไปแล้วก็เหมือนแบบไม่อยากใครบางคนไม่อยากเสียเวลาเงี้ยก็ลองผสมไปดูอาจจะได้งูลูกงูมาอาจจะไม่ตรง
อ่าใช่
ref
อ่าแต่
เท่าไหร่ก็
อาจจะได้ประสบการณ์
ได้ประสบการณ์ในการผสม
อะไรประมาณนั้น
โอเคประมาณนี้ก็คือเลือกจับคู่ดีๆ
ใช่
แล้วก็วางแผน
หรือไม่ก็บางทีอ่ะก็ลองไปในอินสตาแกรมครับ
พิเศษ
ไป search ไปพิมพ์แฮชแท็กก็ได้ม็อบนั้นอ่ะฝรั่งเขาจะมันจะเด้งขึ้นมาเป็น reference ให้เพียบเลยให้เยอะเยอะ
อืม อาจจะเป็นแฮชแท็กของม็อบที่เรามีอยู่แล้วเราก็ไปดูแล้วว่าเอ๊ะอันนี้สวยก็ไปดูว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมเข้าไป
ใช่ อะไรประมาณนั้นใช่ใช่
ประมาณนี้นะครับไปหา ref ในอินเทอร์เน็ตเยอะๆ
อ่า
แล้วก็จะได้จับคู่ถูก
อ่าใช่ใช่
ประมาณนี้ สองแล้วเขาบอกว่าบางทีแบบตัวผู้ไม่พอเงี้ย ตัวผู้ไม่พอเงี้ยทำไงพี่ บางคนอาจจะไม่เข้าใจตัวผู้ไม่พอคืออะไร พี่
ตัวผู้ไม่พอหมายความว่าตัวผู้มันไม่ทำงานหรือว่า
ก็คือตัวผู้แบบอาจจะหนึ่งก็คือไม่ทำงานด้วยที่เรา fix ไว้อ่ะบางคนแบบ1:3เงี้ย1:2 1:1ก็ยังไม่ทำงานเลยอะไรเงี้ย หรือแบบ
โห
เอาง่ายคือผู้ไม่พอไม่สามารถแบบ ใช้แบบผสมในบ้านได้ไงพี่
ผู้ไม่พอยังไงก็ต้องทำอะไรไม่ได้เลยเอาจริงๆนะคือจะบอกงี้ว่าตัวผู้อ่ะสำคัญกว่าตัวเมีย
อืม
จริงๆจริงๆคือตัวผู้สำคัญกว่าตัวเมียตัวเมีย ตัวเมีย มันไม่ได้ มันเขาเรียกว่าไงถ้าตัวผู้ไม่ทำงานน่ะ แล้วคุณไม่มีตัวผู้สำรองอ่ะคือจบเลยนะ
อืมเพราะบางคนไปอ่านมาว่าแบบผู้หนึ่งเมียสองผู้หนึ่งเมียสาม
จริง ส่วนมาก ส่วนมากคนชอบแนะนำว่าตัวเมียสำคัญให้เก็บตัวเมียก่อนอะไรประมาณเนี้ย
อืม
จริงๆตัวผู้สำคัญกว่าตัวเมียเพราะว่าหนึ่งถ้าคุณมีแต่ตัวเมียมีตัวเมียมีตัวเมียห้าตัวแล้วตัวผู้ตัวเดียวอย่างเงี้ยแต่ตัวผู้ตัวนั้นไม่ทำงานเลยอ่ะ
อืม
คุณทำอะไรไม่ได้เลย
อืม
นอนเหงาเลยนะ
ก็เป็นหนึ่งต่อหนึ่งดีกว่า
แนะนำหนึ่งคือยังไงต้องมีผู้สำรอง
มาถึงในบ้านสัดส่วนนะพี่สมมติสัดส่วนในบ้านควรจะเป็นยังไงดีพี่ หนึ่งต่อเท่าไหร่ดีหนึ่งต่อหนึ่งเลยไหม
ถ้า
เป็นไปได้
ถ้าเป็นไปได้แนะนำเต็มที่เลยคือหนึ่งหนึ่งหนึ่งต่อสอง
อ่า
หนึ่งต่อสอง
หมายถึงผู้
ผู้หนึ่งเมียสอง
อ๋อหรือผู้สองเป็นหนึ่งก็ได้สำหรับแผนสำหรับใครกันไม่ติดเงี้ย
ถ้าการไม่ติดผู้สองเมียหนึ่งก็ได้
อืมก็คือยังไงก็ผู้สำคัญ
ผู้สำคัญกว่าตัวเมีย
มีเยอะมากกว่าขาด
ใช่
ใช่ไหมพี่เพราะว่าที่พี่เจอมาอ่ะไปเอาไปง่ายเลยสำหรับพี่อ่ะสำหรับพี่อ่ะ
เพราะว่า เออเรามี choice ในการทำ คือถ้าที่ฟาร์มนะ ตัวเมียหนึ่งตัวจะมีแผนสองเสมอมีสองแผนเสมอสมมุติถ้าตัวผู้ตัวนี้ไม่ทำ
อืม
ไม่ทำแล้วก็เราก็จะใช้อีกตัวหนึ่ง
อืม
หรืออาจจะเป็นม็อบเดียวสองตัวก็มี
เพราะต้องบอกว่าพี่ปึ้งเขาวางแผนในการผสมว่าคู่นี้หน้าตาออกเป็นยังไงใช่ไหมแล้วถ้าอย่างนี้เป็นผู้สองแต่เป็นยีนเดียวกันได้ไหมแบบคนอยากได้แบบอยากได้จริงๆเลยอะ
ใช่ใช่ มีนี่ก็เก็บ
ก็คือผู้สองตัวยีนเดียวกันแล้วมีตัวเดียวเงี้ยก็คือ
ใช่ ผู้ม็อบซ้ำเลยแหละ
อ๋อ
ม็อบซ้ำเลยหรืออาจจะต่างกันแค่ยีนสองยีนอะไรมาเนี้ยใช่
ก็คืออยากได้คู่นี้ก็คืออยากได้ pattern ที่เป็น combo นี้ออกมา
ใช่
อ่าก็คือผู้ต้องเยอะกว่าตัวเมีย
ใช่อะไรประมาณนั้น ใช่
สำคัญที่สุด
ใช่
เพราะว่าถ้าผู้ขาดนี่ก็อย่างที่พี่ปื้มบอกคือมันไม่ผสมคุณอาจจะไม่ได้เก็บไข่เลยว่าเหงาอ่ะคนอื่นเขาตัดไข่มันอะ
ใช่ คือ เนี่ยล่าสุดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็มีพี่ มีพี่เขาก็ทักมาในเพจ เขาบอกว่าทำยังไงดีตัวผู้อ่ะ ตัวผู้อ่ะที่บ้านเขาไม่เกี่ยวเลยไม่เห็นมันเกี่ยวตัวเมียเลยอะไรประมาณเนี้ยแล้วเขาก็ไปซื้อตัวผู้ตัวใหม่มาด้วยนะก็ไม่เกี่ยวอีก
อืม
เออจนบอกว่าอ่ะผมแนะนำนะถ้าจะหาตัวผู้นะณตอนแบบ เขาเรียกว่าไงแก้ขัด ด่วนๆอะไรเงี้ยแนะนำหาซื้อ หาตัวผู้ที่มันโพเวนแล้วคือเคยเกี่ยวแล้วให้ลูกแล้ว
อ่า
พวกเนี้ยมันจะการันตีการว่ามันส่วนมากอ่ะให้ตายเลย90%มันเกี่ยวแน่
อ๋
เพราะมันเคยทำงานแล้วอะไรประมาณเนี้ยครับ
อ อ๋อคือต้อง เตรียมแบบ
ใช่
วางแผนให้ดีหนึ่งวางแผนจับคู่เสร็จปุ๊บก็ต้องวางแผนตัวผู้สำรองไว้ด้วย
ใช่ ใช่
พอเดี๋ยวไม่พอ
ใช่
อ่าโอเคแล้วหลังจาก
อะไรวันนี้
แบบรู้แล้วว่าเอ้ยทางไงผู้แบบพอไม่พอแล้วเวลาเกี่ยวไปไงพี่ เวลาเกี่ยวแล้วรู้ได้ไงว่าบางทีแบบ
ติดไม่ติด
ติดไม่ติด
เออ
ปัจจัยต่อมาเราว่าเรา breeder ที่รู้ว่าติดไม่ติดไงพี่
ถ้าอย่างที่บ้านนะปีนี้ผสมช้าประมาณต้นพฤศจิกาเริ่มผสม แล้วก็ไล่ผสมเสร็จปุ๊บเนี่ย ช่วงนี้คือมกราช่วงมกราช่วงเนี้ยงูอ่ะจะเริ่ม จะเริ่มเปลี่ยนสีแล้วจะเริ่มกินแบบจะเริ่มมีอาการแบบหยุดกินตัวต
อืมึ
งๆกินหนูเล็กลงอะไรประมาณเนี้ยอันเนี้ยถ้าสี ง่ายๆสีมันจะเปลี่ยนถ้ามันท้องอ่ะ
อืม
สีมันเปลี่ยนแล้วก็ลักษณะการกินจะกินดุๆเลยช่วงธันวาเนี่ยช่วงธันวาช่วงเนี้ย พฤศจิกาธันวาช่วงนี้มันจะกินดุดุกินแบบยิ่งธันวายิ่งกินหนูใหญ่กินแบบ ตะกาตะกามเลยอะ
จากที่ไม่เคยกินก็จะกลับมากิน
เอออะไรประมาณเนี้ยจะตะกาตะกามเลยแล้วมาช่วงเนี้ยช่วงปลายปลายมกราก็จะเริ่มหยุดแล้วหรือกินหนูเล็กลงอะไรเงี้ยไอ้พวกเนี้ยส่วนใหญ่จะมีโอกาสติดสูง
อืมก็คือ
คือ คือเอาง่ายๆงูตัวไหนที่เราผสมไปแล้วอะแล้วกินดีอะ โอกาสติดค่อนข้างเยอะ
อ่าเอาง่ายดูสังเกตพฤติกรรมงูตัวเมียก็คือหนึ่งก็คือจาก
ใช่
ไม่เคยกินเลยอ่ะแบบไม่กินหนูใหญ่เลยหรือว่ากินไม่เก่งอ่ะ
อ่าใช่
จะกลับมากินเก่งกินดุกินโหด
ใช่ ใช่
และสองก็คือจะมีสีที่สว่างขึ้น
ใช่ช่วงงูที่มันเริ่มฟอร์มไข่อะ
ในที่ อ่า
ฟอร์มไข่ไข่แบบใกล้ใกล้จะฟูโอใกล้จะโออ่ะช่วงนั้นอะงูสีจะสว่างขึ้น
อ่าใกล้จะอูก็คือ ความหมายคือไงพี่ใกล้จะโอวู
โอคือตกไข่อ่ะ
อ๋อใกล้ตกไข่คือสีมันจะสว่าง
ใช่
อ่าครับ
สีมันจะสว่างขึ้น แล้วสังเกตตัวมันจะตึงๆหรือถ้าตัวไหน มีไข่แล้วหลังจะเริ่มเป็นสันแล้วจากงูที่ปกติถ้างูอ้วนปกติมันจะกลมๆ
อ่า
แต่พอมีไข่ปุ๊บหลังมันจะเริ่มเป็นเหลี่ยมๆใช่เดี๋ยว
อ่าท้องก็ยก เกล็ดจะปริ
ใช่เดี๋ยวถ่ายรูป เอ้ย
อินเสิร์ต
เออเดี๋ยว insert รูปไป
อาคือนี่คือได้รู้ว่าคุณติดไม่ติดแล้วต่อไปคือหลังจากที่แบบว่าลุ้นเรียบร้อยแล้ว
อะไรป่ระมาณนี้
แต่บางทีแบบมันกินไม่เก่งอะพี่ผสมแล้วอะถ้ามันกินไม่เก่งทำไงอะ
คือถ้ากินไม่เก่งอะถามว่ามี
ทำใจเลยไหม
ไม่ถามว่ามีโอกาสได้ไข่ไหมก็มีแต่แค่น้อย
อ๋อพฤติกรรมงูไม่เหมือนกัน
หรือ ใช่แต่ส่วนมากอาจจะกินเก่งโอกาสไอตัวที่กินไม่เก่งแล้วจะไข่อะน้อยเพราะว่าหนึ่ง
อืม ทำใจเลย <laughs> ทำใจ
ใช่ คือถือต่อให้ไข่ก็อาจจะไข่ไม่สมบูรณ์
อืมนี่เราจะแบบพูดต่อไปอาจจะตรงนี้เสร็จปุ๊บรู้แล้วว่าติดไม่ติดดูยังไงแต่พอแบบพอออกมาปุ๊บไงพี่บางคนที่มันบอกว่า ปัจจัยต่อมาคือมันทำไมถึงไข่มันถึงสลักเงี้ยทำไมมันถึงไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยอะไรเงี้ยพี่
โหหลายอย่างเลยอะไข่สลักก็เรื่องน้ำก็มีผล
ก็คือน้ำเชื้อหนึ่ง
ไม่ใช่น้ำที่งูกินอะ
จริงเหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะ
อ้าวช่วงที่งูมันโออะ มันไม่ได้กินอาหารแต่มันกินน้ำนะ
อ๋อก็ต้องเลือกน้ำดีๆเหรอ
ห้ามขาดน้ำ
อ๋อห้ามขาดน้ำไม่เฉย
ใช่ห้ามขาดน้ำ
ห้ามขาดน้ำ
คือมันคือไข่สลักอ่ะมันมี ความคิดส่วนตัวมันมีปัจจัย X อะปัจจัยอื่นๆเยอะเยอะเยอะมากเหมือนกัน
ยกตัวอย่างหน่อยเผื่อเขาอยากจะรู้อ่ะเขาได้ไปป้องกันไง
อากาศ
หนึ่งอากาศ
อุณหภูมิ
อุณหภูมิที่เคยบอกคือต้องผสมตอนเย็น
ใช่
ใช่ไหมพี่แล้วก็ตอนที่เขามาดึงไข่ก็ต้องยังไม่ร้อนมาก
ใช่ ใช่
มาใช้ใช่ไหมพี่
ใช่เนี่ยช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยช่วง
ก็ แต่ก็แล้วแต่บ้านนะพี่เนอะมันก็ไม่รู้นะ
ก็ใช่ไง
แล้วแต่ตัวงูด้วยก็ต้องทำใจ
ใช่แต่ถ้าอากาศเย็นมากอ่ะอากาศเย็นมากแล้วฟอร์มไข่ คือถ้าคือบางคนเลี้ยงแอร์อ่ะคือกลัวร้อนกลัวมันร้อนจัดแต่ถ้าเขาเรียกว่าไงแต่ถ้ามันอยู่เย็นมากๆอ่ะไข่ก็ไม่แข็งแรงเหมือนกันนะ
อืม
ฟักมาแล้วไข่ก็มีปัญหาเหมือนกันคือมันไข่ได้ไข่ไม่สลังนะแต่ตัวอ่อนอาจจะไม่ค่อยแข็งแรง
อ่า อ่าแล้วมันเกี่ยวตัวผู้ด้วยพี่ตัวผู้เชื้อเกี่ยวไหม
ตัวผู้มีผลยิ่งตัวผู้อายุเยอะไข่ก็ยิ่งเยอะแล้วก็ยิ่งดี
อืมแต่ติดไม่ติดก็แต่ติดแน่นอนแต่ไม่รู้ว่าตอนนั้นผู้สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ก็อยู่ที่ตัวผู้ใช่ไหมพี่
ตอบ ด้วย
สมมติอายุเยอะแต่คุณเลี้ยงไม่สมบูรณ์เลยคุณให้กินน้อย กินแบบว่าแบบ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้สม่ำเสมอเงี้ยเชื้อก็เหมือนแบบอาจจะไม่แข็งแรง
ใช่ ใช่ใช่
ก็ต้องทำใจ
ใช่
อ่าหลังจากนั้นปุ๊บอ่ะที่เจอปุ๊บอ่ะเก็บมาปุ๊บเจอไข่สลักหรือไม่สลักบางส่วนเงี้ยแล้วพอไปฟักเงี้ยพี่หลังต่อมาปัจจัยต่อมาในการฟักไข่เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นพี่ที่ต้องเจอ
ถ้าฟักไข่ยิ่งถ้าฟักด้วยการด้วยส่วนคนส่วนมากจะฟักด้วยกล่องโฟม
อ่า
ถ้าเกิดปัจจัยแรกๆคือแม่งูเด็กแม่งูเด็กพ่องูเด็ก ตอนอุณหภูมิตอน เขาเรียกไงตอนที่เลี้ยงอุณหภูมิแกว่งหรืออะไรเงี้ยแล้วพอออกไข่มาปุ๊บ ไข่มันก็จะไม่แข็งแรงอ่ะเหมือนตัวอ่อนมันไม่แข็งแรง
อาจจะบางทีคนยังไม่รู้
ใช่ด้วยแล้วพอทีเนี้ยพอยิ่งเราฟักกล่องโฟมอ่ะอากาศมันสวิงอ่ะคือแต่ละบ้านในที่
location ที่เขาวางไม่เหมือนกัน
เออมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าอากาศสวิงก็มีปัญหาต่อตัวอ่อนเหมือนกัน
อืม
ครับ
ปัญหาคือต่อไปพอคุณแบบได้ไข่มาแล้วอาจจะแบบดีใจนะครับบางคนเคยเจอคือไปฟักใช่ไหมพี่
ใช่
ฟักปุ๊บอาทิตย์แรกมีเชื้อเส้นเลือดเดิน
ใช่
2 เดือนบางคน45
ใช่
วันหายก็มีเออเพราะอะไรพี่45
หาย ใช่
วันแล้วนะ
ว่าขนาดฟักตู้50วันยังหายก็มี
นี่ปัจจัยต่อมาคือมันมีความเสี่ยงในตัวอ่อนที่เราไม่รู้มันปัจจัยทางธรรมชาติใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ ใช่
ถึงคุณจะแบบว่าพ่อแม่พันธุ์ที่แบบว่าหลายปีก็จริงแต่ก็ยังมีแต่ส่วนน้อยที่ไม่ใช่พ่อแม่พันธุ์แบบสูงๆก็มีนะผมก็ยังเจอเนี่ย
มีโอกาส คือที่ฟักมาขนาดฟักตู้นะ เคยเจอคนส่วนมากคนส่วนมากนะจะเจอเขาเรียกว่าไงตอนตัดแล้วรกพันใช่ไหมแต่อันเนี้ยแต่เนี้ยตัวอ่อนงูอ่ะมันเหมือนมันไม่มันเลื้อยยังไงไม่รู้มันพันรกมันพันแต่ในไข่อ่ะ
อืม
ประมาณ50วันช่วงประมาณ49เออประมาณ50 หน่อยๆวัน
เหมือนมันก็หยุดพัฒนาในตัวไปเลยใช่ไหมพี่
มันตายเลย
อ๋อบางตัวก็หยุดพัฒนาเพราะมันพัฒนาได้แค่นี้มันดูดไข่ไปต่อไม่ได้ใช่ไหม
ใช่พอช่วงฟักไข่อ่ะพอสมมุติเราได้ไข่มาแล้วเราควร ก่อนเนี่ยช่วงเนี้ยมันงูยังไม่ไข่เราควรไปเซตกล่องฟักก่อนเลย ว่าเราสมมุติถ้าเราจะตั้งตรงเนี้ยอุณหภูมิกลางวันกลางคืน
อ่า
นิ่งขนาดไหน ควรจะบวกลบไม่เกิน1องศาหรือ1.5ไม่ควรเกิน1องศากลางวันกลางคืนอ่ะ
อืม ผสมแล้ว รู้ว่าติดแล้ว พอไข่แล้วคุณก็ต้องไปเซ็ต กล่องฟักของคุณ
ใช่
ให้พร้อมก่อน
ใช่
เพื่อถึงเวลาจริงมาปุ๊บคุณจะได้รู้ว่า เอออุณหภูมิมันเป็นยังไงไม่ใช่เดี๋ยวพอปุ๊บเปลี่ยนที่เปลี่ยนที่เปลี่ยนไปไปมาอาจจะเกิดผลต่อไข่ได้
ใช่ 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 ใช่
มีส่วนที่มี
คิดว่ามี
หลังจากเรียบร้อยแล้วโอ้โหแบบภูมิใจแล้วถึงเวลาวันตัดไข่55-60 วันตัดมาปุ๊บ บางคนเจอแบบว่า ตัวไม่สมบูรณ์นะพี่เพราะอะไรอะแต่ฟักนะมาครบถึงครบเลยมาครบเลย
หมายถึงพิการเหรอ
<laughs>
โอ้อันนั้นแม่งเป็นปัจจัย X แม่งควบคุมยากเลย
ไม่ได้ไม่รู้ใช่ไหมพี่
เออตอบไม่ได้เพราะขนาดปีที่แล้วก็มีพ่อแม่ก็อายุเยอะแล้วพ่อแม
อืม่
อายุ4-5ปีตัวผู้ก็3ปีแล้วยัง
อืม
ไข่แปดฟองไข่แปดฟองพิการไปสามอ่ะ
อืมนี่คือสิ่งที่แบบต้องเจอนะ breeder ต้องเจออุปสรรคใช่ไหมพี่
ใช่ คือแม่งูแม่ขนาดแม่งูไข่แบบสมบูรณ์แปดฟองสมบูรณ์ไม่มีสลักเลยนะไข่สวยอยู่ดีตัวอ่อนมันพิการเองไข่ก็สวย
อืม
ตอบยากอ่ะ
เนี่ยก็เจออาจจะฝาดมาคุณเจอพิการสองก็คือพอมาเจอปุ๊บ ไม่ได้ combo ตามหวังไงพี่
อ่า
combo ไม่ได้ตามหวังเสร็จปุ๊บมาเจอเป็นเพศอีก
อืม
ใช่ไหมพี่อันนี้คือปัจจัยที่
ใช่
breeder มือใหม่ต้องเจอเลยคุณจะคาดหวังแบบสวยหรูไม่ได้ ว่าคุณจะได้งูตามที่
ใช่
combo ที่คุณต้องการ
มันคือเสน่ห์
บางทีใส่สี่ใส่สามไม่ออกมาหนึ่ง
ใช่เดี๋ยว
บางทีเป็นมอนด้วยใช่ไหมพี่เออ
<laughs> ม่อนคือ top
นี่คือให้กับ
ม่อนคือ top
อยากให้คนเตรียมใจไงพี่แบบเผื่อคนที่คาดหวังแล้วแบบเขาผิดหวังเนี่ย
อ่าคือ มันคือเสน่ห์เอาจริงมันคือเสน่ห์ของบอลน่ะมัน เขาเรียกว่าไง ไม่ได้ทำ combo ที่เห็นในเน็ตง่ายๆอ่ะมันไม่ง่ายกว่าจะออกมามันยาก
ไม่ได้แล้วบางตัวบางทีแบบออกมา กินอนุบาลเนี่ยเป็นไงพี่อนุบาล แต่ละตัวยากไหมบางตัวก็เจอแบบอนุบาลยากใช่ไหม
ใช่คือถามว่า ถ้าพ่อแม่เอาจริงมันต้องเริ่มแต่พ่อแม่ถ้าพ่อแม่สมบูรณ์อ่ะลูกงูอ่ะส่วนมากเรื่องเวลาออกจากไข่อ่ะไม่ค่อยมีปัญหา
อ่า
พ่อแม่ถ้าพ่อแม่เด็ก เท่าที่สังเกตถ้าพ่อแม่เด็กเวลาฟักออกมาแล้วเป็นตัวลูกอ่ะค่อนข้างจะมีเขาเรียกว่าไงค่อนข้างจะมีปัญหาเหมือน
เอฟเฟกต์ในอนาคตเรื่อยๆพี่ใช่ไหมบางคนผมเคยเจอนะครับที่เจอบางทีแบบออกมาเงี้ยเลื้อยมาเลยนะออกจากไข่แต่สะดือไม่ปิด
ใช่ อ่า
ตุยก็มี
ก็
บางทีออกมาเงี้ยพี่
ใช่ไหมเพราะดิวทำแม่งูปีเดียวดิวทำ
ใช่ใช่ใช่ลองทำออกมาปุ๊บแล้วอันนึงออกมาเหมือนจะกินดีอยู่ดีก็ตุยใช่ไหมพี่ก็เออมัน
อยู่ดีก็ไป มันคือมันอ่อนแอด้วยตัวมันเองอะ
อ๋อด้วยตัวมันเองอยู่แล้ว
ใช่ที่บ้านไม่ที่ฟาร์มไม่เจอเพราะว่าไม่มีไม่ได้ทำงูปีเดียว
อืม
ส่วนใหญ่2 ปียิ่งหลังๆเนี่ย3 ปีด้วยเพราะว่าไม่มีหนูจะเลี้ยง
อ่า
เลี้ยงไม่ทัน
นี่ครับ
แม่งูไป3 ปีละ
ปัจจัยเนี่ยมันยากในการทำงูครับทุกคนไม่ได้คิดว่าจะง่ายภาพที่คุณออกมาสวยหรูเห็นแบบโอ้โหเขาตัดประสบความสำเร็จกัน
คือถ้าโชคดีได้ลูกงูแข็งแรงก็ดีไปแต่มันมีโอกาสที่จะเจอไอ้พวกอ่อนแอก็มี
บางทีแบบอย่าเพิ่งไปหมดหวังแบบเสียใจ
ใช่
ก็ทำต่อไป
ใช่คือเอาจริงงูที่เรายิ่งบีดอ่ะมันคือยีนมันคือเราบีดให้มันด้อยนะที่มันสวยเพราะมันด้อยนะ
อ๋อ
เพราะว่าไอ้ตัวที่มันแข็งแรงคือ normal
อืมเหมือนเราแบบ เป็นการไปบิด
ใช่ถ้า
เป็นเปลี่ยนแปลงมันใช่ไหม
ใช่
อ่าประมาณนี้
เราไม่ได้ทำให้มันแข็งแรงขึ้นเราแค่ทำให้มันสวยแต่ในความสวยมันก็จะต้องแลกมาด้วยความไอความอ่อนแอของมันเนี่ยอนุบาลเอาจริง อนุบาลลูกงูไม่ยากแค่ต้องเข้าใจมันนิดนึง
แต่พอพูดอนุบาลเตรียมตัวที่พี่ต้องเจอแบบ
การเตรียม
ที่เจอมาเลยอ่ะอันหนึ่งมีอะไรพี่
ถ้าลูกงูกินไม่เก่ง
ขั้นแรกดูดไม่ดูดไข่ก่อนเลยอ่ะตัวแรกเจอไม่ดูดไข่
ถ้าไม่ดูดไข่ปัญหาของการไม่ดูดไข่คือหนึ่งเราตัดไข่ไวไปไหม
อ่า
อายุของไข่ที่เราตัดบางทีแนะนำคือเราต้องให้ในคอกอะเจาะก่อน คือถ้าคุณยิ่งฟักกล่องโฟมอะยิ่งถ้าเราเปิดไว
อย่าเซียนอย่าเซียน
ถ้าเราฟักกล่องโฟมอะยิ่งเปิดยิ่งเราตัดก่อนมันเจาะอะอุณหภูมิอะซึ่งมันไม่นิ่งอยู่แล้ว
อืม
นึกออกไหมมันทำให้งูยิ่ง late ยิ่งเพราะยิ่งเราไปเขาเรียกว่าไปรบกวนมันอะมันยิ่งออก late แต่ถ้ารอลูกงูเจาะก่อนอะแล้วค่อยตัดอะอย่างเงี้ยค่อนข้างปลอดภัย
อืม อืม
อะไรประมาณนี้
อย่าเซียนอย่ารีบ
ใช่
ไหนๆก็รอมาแล้ว50 ถึง 60วัน
ใช่ แล้วก็ ถ้าเขาเรียกว่าไงไม่ดูดไข่แดงก็ต้องดูสถานการณ์ว่าบางตัวบางทีอ่ะเราไม่ทำอะไรมันเลยแต่แค่บางทีมันเลื้อยคือถ้าสังเกตลูกงูในไข่เวลาอยู่ในไข่อ่ะมันจะขยับไปขยับมามันดิ้นอ่ะ ซึ่งบางทีมันอาจจะดิ้นแล้วมุดไปมุดมาลกว่ามันอาจจะแค่พับหรือบิดไม่ถึงพันนึกออกไหม
อ่า ก็เลยจะไปพี่ก็ทำการ
ก็แค่เขี่ย
ก็คือให้หายโรคพานก็กลับมาดูด
ใช่ใช่แต่แท้วะ
อ่า แต่ถ้าในกรณีก็คือ เขี่ยแล้วมันก็แบบหาโรคหายพันแล้วแต่ยังไม่ดูดพี่ปื้มทำไงอะปกติพี่ทำ
มันพัด ส่วนมากนะ พยายามถ้าตัดไข่แล้วนะพยายามเอาถ้าเจอหัวงูอ่ะงัดหัวงูให้มัน
อืม
ให้โผล่พ้นไข่
อ่า
ให้มันรู้ตัวว่ามันต้องตื่น
อ่า
ต้องออกจากไข่แล้วเนี้ยมันจะดูด บางตัวมันไม่ยอมเอาหัวโผล่ step แรกอาจจะเอาให้หัวมันโผล่ก่อน
อ่า
แล้วดูสักวันสองวัน ซึ่งเว
ตายกลับมาเปิดตายแล้ว
ก็มีมันทำอะไรไม่ได้ไง
วันเดียวไม่ได้เหรอ2 วันมันนานไปนะบางคนมันใจร้อนอ่ะ
ไม่ได้ดิ
นี่ตัวโปรดผมเห็นพี่เปิดทุกวันเลยนะตัวโปรดปวดเลยตัวต๊อปเนี่ย
ไม่ ตัดไข่ไวตายนะตัดไข่แดงอ่ะเพราะว่าสะดืออ่ะที่สะดืออ่ะถ้าสังเกตจริงๆมันจะมีเส้นเลือดใหญ่อยู่นะ
อ่า อ่าใช่ใช่ เส้นใหญ่ใช่
ก็ต้องรอก็ต้องรอให้
อ๋อ
มันดูดกลับเข้าไปยังไงอ่ะโอกาสตายมันเยอะอยู่แล้ว
ก็คือ อืม
อาการไม่ดูดไข่อ่ะยังไงก็เป็นตาย50-50อ่ะทางนี้ทางนั้นต้องดูที่ตัวงู
อืม อ่าแล้วก็คือง่ายๆคือเว้น2 วันแล้วพี่ปื้มก็จะมาดูว่าเส้นเลือดใหญ่มันดูดเข้าไปแล้วไหมมันก็เหลือแต่ไข่ขาวใช่ไหม
ใช่จริงๆอ่ะดูทุกวันแหละแต่แค่ถ้าสองเฉลี่ยมันจะประมาณ2 วันอ่ะเดี๋ยวดูแล้วสะดือมันจะไม่ค่อยมันจะเราจะไม่เห็นไอ้เส้นเลือดใหญ่ๆละ
อืม
อะไรประมาณเนี้ย
เราสามารถทำการตัดได้
ใช่
ก็ดูในคลิปพี่ปื้มก็จะมีเอาได้มัดแล้วก็ตัด
ใช่ได้ไหมขัดฟัน
ถ้าเขาสู้ปุ๊บต่อไปคือจะเป็นการวางไว้ไหนต่อพี่ก็คือไว้อนุบาลยังไงต่อหลังจากตัดไข่แดงแล้ว
ก็ไว้ในทิชชู่เปียก
ในถ้วย
ใช่ในถ้วย
ข้าวเซเว่น
ถ้วยข้าวเซเว่นก็ได้ง่ายๆใช่ชื้น
แล้วก็ให้ชื้นๆแล้วพอก็มาดูอีกทีหนึ่งว่าเขา
ๆสัก3 วันสาม
3 วันคุณจะได้รู้นะครับว่าคุณมาเปิดดูอ่ะหนึ่ง สะดือปิดไหม
มันตายได้ทุกวัน
กับสอง อะไรคือซิมไปเลยก็ต้องทำใจ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้รอดทุกตัว
ใช่
นี่พอหลังจากนี้ปุ๊บ
กลัวแบบลูกมาเจอ
ก็จะงูแบบแข็งแรงออกมาแต่ไม่ยอมกินนะพี่
ส่วนมากถ้าเป็นไปได้แนะนำ เวลาลูกงูออกมา ไอ้นี่ก่อนเลย
อะไร
ที่ฟาร์ม ที่ฟาร์มจะไม่แยกลูกงูทันที
ไม่แยกลูกทันทีหมายถึงไงพี่
หลังลอกคราบอะหลังลอกคือลูกงูพอออกมาเสร็จปุ๊บมันจะลอกคราบแรกก่อนเราถึงจะเริ่มแยกอนุบาลใช่ไหม
ใช่ใช่
ที่ฟาร์มจะไม่ยังไม่แยกลูกงูทันทีหมายความว่าปล่อยให้มันอยู่กอง
ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันน่ะกองนั้นน่ะสัก3-4 วัน
เพื่ออะไร
ให้มันหิวแล้วให้มันดุ
อะไรแยกไม่ดูอ่ะ
ไม่ดุ
แยกไม่หิวอ่ะ
ไม่ดุไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ
ลองจับงูลูกงูที่ลอกคราบอะนะอยู่ด้วยกันดิ
อ่า
สัก3-4 วันโดยไม่ได้อะไรกับมันนะเอามือลงไปแม่งฉกมือเลย
อ๋อคือหิวเลย
เออใช่
แล้วค่อยแยก
ใช่แล้วค่อยแยก
แล้วหลังแยกก็ให้อาหารอะไรพี่ให้เลย
เออให้เลย
อืมสมมติถ้าตัวไหนแบบที่เข้ามาแบบ ไม่กินนะพี่ไม่กิน1 เดือนอะไรเงี้ยพี่ทำไงก็คือการมีการฟีดยัด
ใช่แต่ เรียกว่ากล่องที่ มันจะเป็นกล่องขุ่นเนี่ยจะไม่ให้กล่องใสอะ
อ่า
ถ้ายิ่งอยู่กล่องทึบได้ยิ่งดีแล้วก็ลูกงูที่ฟาร์มเวลาแรกเกิดช่วงอาทิตย์ถึง2 อาทิตย์แรกจะมีไฮบล็อกทุกตัว
การอนุบาลลูกงูพี่ปื้มก็คือจะอยู่กล่องทึบแล้วก็มี high block
ใช่
เพื่อให้แบบมันแบบดูแบบ safe ที่สุดปลอดภัยไม่ได้มีการไปกวนเขามากที่สุดเพื่อให้เขากินแต่ถ้า
ให้ ใช่ ใช่ ใช่
ใครอาจจะไม่ได้แบบไม่สะดวกก็เป็นกล่องใสหา high block มาก็ได้
ใช่
หรือถ้ามันไม่กินจริงๆกับพี่ทำไง
ไม่กินจริงๆก็ต้องดูเป็นกรณีไปว่าไม่กินเพราะอะไรหนูใหญ่ไปไหมหรืออะไรเงี้ยบางตัวลูกงูบางตัวแม่งก็เรื่องมากคือส่วนมากอะที่ไม่กินอะเพราะคนจะให้แช่
อ๋อ
เริ่มด้วยแช่บาง
แต่คนก็เริ่มแช่ตลอดทำไง ต้องตัดใจอะยอมอะ
ก็ต้อง
มีให้เลือกสองทางอะนะ
ไม่ อืมใช่
แรกก็คือคุณอาจจะต้องยอมให้กินเป็นหน่อย
ปัญหาคือลูกงูเวลาบางตัวถ้าเจอตัวยากๆจริงอะ ถ้าคุณไม่ยอมใจแข็งให้ลูกหนูเป็นอะมื้อหรือสองมื้ออะ ถ้าคุณไปเริ่มป้อนมันอะคุณอาจจะต้องป้อนยาวเลยอะกว่ามันจะยอมกินอะ
โอ้ยความหมายคือป้อนคือยัดใช่ไหมเป็นการยัด
ใช่ ใช่
ไปเลยแต่คุณถ้าใครแบบไม่สะดวกใจในการ ที่จะใช้ หนูเป็นก็ใช้เป็นการ feed ใช่ไหมเอาหนูแช่มาลายเป็นตัวเล็กหน่อยแล้วก็ยัดเข้าไปครับแต่ถ้าใครแบบ อยากฝืนถนัดอ่ะก็ลองหน่อยแต่ถ้าบางคนอาจทำไม่เป็นพี่มันก็จะเกิดอันตรายต่อตัวลูกงูได้ ใช่ไหมใช่ไหมถ้าคนแบบว่าไม่เคยยัดแต่ยัดไม่ถูกวิธีอ่ะ
ได้ ไม่ยากหรอก
แหย่ทะลุโลกอ่ะ <laughs> แหย่ทะลุโลกเข้าไปเงี้ย
ก็ดูในเน็ตน่าจะมีวิธีสอน
บางทีปากบางทีก็ชงปากก็มีนะพี่ไม่ฉีก ปากฉีก
ไม่เคยเจอว่ะ
ไม่เคยเจอหมายถึงคนบางคนทั่วไปที่เขาแบบอาจจะไม่รู้ทริคในการยัดหนูอ่ะ
คือเอาจริงลูกงูบางตัวถ้าหิวมาก
ไม่อันตรายไม่อันตราย
ถามว่าอันตรายไหมมันไม่ได้อันตรายต่อ จะทำให้งูตายแต่แค่มันจะอันตรายตรงที่ลูกงูมันจะยิ่งเครียดกว่าเดิม
อ๋อก็คือถ้าตัวไหนยัดไม่ได้เนี่ยมันก็คลายคลายคลายจนบางที
ใช่
ไปอาจจะดีขึ้นก็คือแย่ลงกว่าเดิมเลย
ใช่คือ เวลาเรายัดลูกงูอ่ะมันมีทั้งตัวที่กินง่ายนะบางทีแค่เอาคาบปุ๊บแม่งก็กลืนเองก็มี
ใช่
บางตัวไม่ต้องยัดลงคอก็มี
อืม
มัน
บางตัวแค่ปุ๊บงับปุ๊บคือบางตัวอ่ะแค่ข้อขาบางตัวมันต้องทั้งตัวทั้งอันใช่ไหม
ถ้าเจอตัวกินยากอะบอกเลยว่าแม่ง
ถึงคุณยัดไปก็มีขย้อนออกมานะพี่เนี่ยมันไม่
ใช่
อ่ะทีเนี้ยเตรียมตัวเลยถ้าขย้อนอ่ะ
อ่ะ ถ้าเจอถ้าเจออย่างงี้ก็โทรมา
ถ้าขย้อนมาสองทีนี่คือเตรียมตัวเก็บศพเลยนะ
เดี๋ยวบอก เออเก็บศพได้เลย
ถ้าขย้อนประมาณนี้ก็คือมัน
คือ
ที่ต้องเจอแน่นอนอ่ะ
มันเขาเรียกว่าไงโหแม่ง
เราก็บอกว่าเป็นประสบการณ์ส่วนบุคคลนะส่วนตัวนะอ่ะใครๆ
เออ เจอมาทุกแบบ
แบบลองแบบเผื่อเตรียมใจอ่ะไม่ต้องเจอแต่
ใช่ใช่
อาจจะไม่ได้แบบแง่ร้ายอย่างนี้เสมอไปคุณอาจจะได้โชคดีก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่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 
อ่า
อะไรประมาณนั้น
ประมาณนี้ก็คือถ้าคุณจะเป็น breeder คุณต้อง อุปสรรคที่ต้องเจอประมาณนี้เลย
มันคือสิ่งมีชีวิตมันมีโอกาสกลับดาวได้เสมอ
นี่คุณต้องทำใจนี่นะครับว่า อุปสรรคมันไม่ได้ง่ายนะครับ มันยากจริงๆในแต่ละปีที่ได้งูมาแต่ละตัวเนี่ย
ใช่ใช่
ความประสบความสำเร็จแต่ละคนนี่ก็คือยากอ่ะ
ใช่
ต้องทำใจนิดนึง
ใช่
ไม่ต้องไปซีเรียส
ใช่
ตั้งหลักให้ดีนะครับ ในการนี้ก็คือพี่ปื้มที่บอกไป
ใช่
เลือกจับคู่ให้ดี
มี
เตรียมความพร้อมตัวผู้ตัวเมียให้พร้อม
ใช่
ใช่พี่ แล้วก็ปัจจัยรอบข้างก็คือทำให้โอเคที่สุดแต่ที่เราอะไรควบคุมไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่อะไรที่ควบคุมได้ก็พยายามควบคุม
ใช่
เพื่อได้ผลลัพธ์แล้วก็
ใช่ ใช่
ผลประกอบการที่ดีเพื่อจะไปต่อยอดในอนาคตจะเก็บหรือจะไปขายก็ว่ากันไปอีกทีนึง
ใช่ ใช่ ใช่
ประมาณนี้
ใช่
และ ไอ มีฝากไว้ที่งานเงิน
เออเดี๋ยวติดตามกิจกรรมของ b b e ได้นะครับปีนี้กิจกรรมแน่นเลย
นี่
กำลัง เดี๋ยว
ไปถึงพื้นที่แน่นเลย
อ่ะพื้นที่แน่นเลยเดี๋ยวกิจกรรมแน่นมากเพราะเดี๋ยวจะตอนนี้ยังแค่ฝากงานก่อนเรื่องกิจกรรมเดี๋ยวเพราะเดี๋ยวต้นเดือนจะมีประชุมกัน
ต้นเดือนนี้อ่ะ
ใช่ใช่มีประชุมกับทีมงานอีกทีหนึ่งปีนี้เป็น
กุมภา นี่
สายป่านจัดงูจงปังเป็นเฮด พี่กับลุงต้นเป็นแค่ คนคอยเสริม คอยช่วยอะไรประมาณนี้
ขาขาดมาหลายปีแล้ว4 ปี
เออ ปีนี้ได้จะได้นั่งดิ
นี่ครับอย่าลืมนะครับงาน BBF
ใช่บีเบฟ
ฝากไว้ด้วยนะครับทั้งงาน
วันที่เท่าไหร่วะ
BBF วันแรกคือ ทุกคนเรียกร้องมาคืองานมีงาน2งานใหญ่มันชนกัน
อ่ามันชนกันก็เลยเลื่อนให้
ก็คือเราก็คือเลื่อน มาก่อนเพื่อจะได้ไม่ต้องชนเผื่อ2คนเผื่อมีคนเนี่ยอยากจะไปงานแบบสองงาน
พอ ใช่ใช่ใช่พอดีต้องเลื่อนขึ้นเพราะว่า เรามีดีลกับปีเนี้ยมีฟาร์มจากอเมริกามาฟาร์มใหญ่ด้วยแต่อุบไว้ก่อนพอดีถ้าเราเลื่อนหลังอ่ะมันไปชนงานที่อเมริกาเราเลื่อนลงไปไม่ได้ก็เลยต้องขยับขึ้นมา
อ๋อ
2 อาทิตย์มั้งประมาณนั้น
โอ้โหฟาร์มใหญ่ได้ลุ้นแน่นอนเขางูมาโชว์มาขายด้วยป่ะหรือว่ามาแค่
ทีเด็ด งูมีมาไหมก็น่า ฟาร์มนี้เขามีออเดอร์มาหลายเจ้าคนนำเข้าเอางูเขาเข้ามาขายอยู่
นี่พูดอย่างนี้น่าจะรู้แล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
รู้เหรอ
ต้องรู้แล้วว่าพี่ฟาร์มใหญ่ๆมันมีแค่ไหนอะ
เฮ้ยเดี๋ยวฟาร์มนี้เขามีม็อบใหม่เหมือนกันเดี๋ยวไปติดตาม
ครับสำหรับใครที่ ก็ฝากไว้นะครับทั้ง อุปสรรคที่ต้องเจอนะครับแล้วก็ฝากรายละเอียดเล็กๆน้อยๆสำหรับงานที่จะเกิดขึ้นนะครับในเดือนกรกฎาคม
ใช่ครับกรกฎาคมครับ
ไปติดตามกันด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าเป็นประโยชน์สำหรับ breeder ที่กำลัง จะเป็นก้าวจะเป็น breeder ขึ้นมา
อ่าอ่า
แล้วแบบว่ากลัวจะสงสัยอะไรเงี้ยก็คือถ้าสงสัยเพิ่มเติมนะครับ inbox ไปที่เฟซบุ๊กนะครับ
อ่ะไม่
เพราะถ้าถาม
ถาม Dewdugdui เหรอ
Dewdugdui มาก็ Dewdugdui ไปถามเฟซบุ๊กอยู่ดีครับวันนี้ก็มานี้สวัสดีครับผม
ประมาณนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ้ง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  และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ